ไมล์แค่ 14,000 โลครับคุณผู้ชม คันนี้เช็คศูนย์มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไมล์แท้ด้วยสำหรับ Yaris 1.2 รุ่น High ปี 19.20 นะครับ ตัวท็อปสุดคันนี้ คุณผู้ชมครับ ใครหา Yaris ใช้อยู่ผมบอกเลยว่าคันนี้โคตรสวยนะครับ แล้วก็ไมล์แท้ด้วยนะ ปรับสภาพยังไม่เสร็จนะครับ มาเดิมๆแบบนี้เลยนะ แต่ไปทำปีกเบาะให้นะ เพราะว่าเบาะคนขับปีกเบาะมันยวบนะครับ เราก็ไปสปาเบาะให้ แต่คลิปนี้ผมรีวิวให้ดูละเอียดเหมือนเดิมเลยนะครับ หัวน็อตเนี่ยไม่มีสนงสนิมเลย เป็นข้อดีที่เราจะได้ดูรถสดๆแบบนี้ แต่ดูภายในคุณผู้ชม สวยสดงดงาม ไมล์14,000 โลแท้ๆนะคุณผู้ชม เช็คศูนย์ให้เรียบร้อยแล้ว มีประวัติศูนย์ให้ดูนะครับ มีเป็นเอกสารให้ดูเลยนะครับ สบายใจได้นะครับ แล้วก็ตรวจรถอีก 274 จุดนะ คุณผู้ชมใครหาอยู่ ห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาด ไมล์แค่ 14,000 โล และผ่อนเพียง 6,780 บาทเท่านั้นนะครับ ใครสนใจตามกันไปดูคลิปนี้ต่อให้จบเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะฮะพี่ๆที่สนใจรถยนต์มือสองทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ อยู่กันกับผมบิววีออสมือสองนะฮะ และพบกันกับผมบิวประโยชน์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ขอผิดคอนเซปต์ช่องนิดนึงนะครับ ไม่ได้มาพามาดูวีออสนะ แต่วันนี้พามาดู Yaris 5 ประตูแฮชแบ็กนะฮะ1คันนะ ที่ผมพลาดไม่ได้เลยพลาดที่จะให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้ไม่ได้เด็ดขาดนะครับ เพราะว่ารถคันนี้ผมบอกได้อย่างเดียวว่า โคตรไฮไลท์นะครับ เรียกว่าหาโคตรยาก มันไม่ใช่เฉพาะรุ่นนะครับที่หายาก มันคือรุ่นท็อปสุดนะฮะของปี 20 นะครับ คันนี้เป็น Toyota Yaris นะฮะ 1.2 รุ่น High ครับ ตัวท็อปสุดครับ ปี 19.20 ครับ และที่สำคัญคือไฮไลท์ที่สุดก็คือเลขไมล์นะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 14,000 โลคุณผู้ชม 14,000 โล และเป็นไมล์แท้นะครับ ผมเช็คประวัติศูนย์ให้เรียบร้อยแล้วด้วยคันนี้นะครับ มี paper ให้ดูเลยนะประวัติศูนย์สำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับ จริง ๆ เลยนะครับ ติดต่อผมมาได้เลยนะครับ เบอร์โทรผม 0855366287 นะครับ เบอร์โทรนี้ add ไลน์ได้นะครับ add ไลน์มาขอดูในเรื่องของ ประวัติศูนย์ได้นะครับ อันนี้ไมล์แท้แน่นอนการันตีนะครับ และสีคันนี้คือเดิมเดิมทั้งคันเลยคุณผู้ชมฮะ เพราะว่าเข้ามาใหม่นะฮะคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อวาน และเราไม่ได้ทำอะไรเลย เราล้างขัดสีเฉยๆเลย แล้วก็มาถ่ายให้พี่ๆได้คุณผู้ชมได้รับชมมันก่อนใครเลยนะครับ ตรงนี้ก็คือสีเดิมๆไม่ได้เก็บงานอะไรเลย แม้แต่ชิ้นเดียวนะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าตัวรถคันนี้จะสวยสดงดงามขนาดไหนนะครับสำหรับ Yaris 1.2 รุ่น High ปี 19.20 นะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 399,000 ครับ ฟรีดาวน์นะฮะ ผ่อนอยู่งวดละประมาณ 6,780 บาทนะครับแบบฟรีดาวน์นะฮะก็ฟรีดาวน์ได้เลยดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.79%นะครับสำหรับกลุ่มลูกค้าอาชีพ พนักงานบริษัทที่รับเงินผ่านบัญชี และวิสาหกิจข้าราชการนะครับได้ดอกเบี้ยพิเศษไปเลยนะ เริ่มต้นที่ 2.79%นะครับต่างจังหวัดออกรถได้นะครับมีบริการฝากเซ็นถึงที่นะฮะก็ สบายๆนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เหมือนเดิมเลย ผมพาไปดูรอบคันนะครับหัวน็อตเม็ดอาร์ตต่างๆ ถึงโครงสร้างนะครับและเรามีตรวจสภาพรถอีก 274 จุดนะฮะ โดย inspector นะครับข้างนอกนะฮะเรียกว่า Apple Auction นะครับมาตรวจรถให้เราฟรีอีก 274 จุดนะครับเป็นแบ่งเป็นหมวดรายการ 5 หลักๆนะฮะ เครื่องยนต์นะครับเครื่องเกียร์นะภายในห้องเครื่อง ห้องผู้โดยสารนะครับแล้วก็โครงสร้างนะจะตรวจหลักๆทั้งหมดเลย 274 จุดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ารุ่นท็อปสุดสำหรับยาริสเนี่ยน่าใช้งานมากน้อยขนาดไหนกับเลขไมล์ 14,000 โลฮะไปด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับสำหรับด้านหน้านะครับ ตัวยาริสนะฮะตัว High นะครับจะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับลูกแก้วกลมๆใสๆแบบนี้นะโคมเลนนะครับจะสวยงามเลยนะครับมี daytime ให้นะฮะสำหรับตัวยาริสนะครับ daytime เนี่ยจะทำหน้าที่เป็นไฟหรี่ด้วย ตรงนี้เป็น LED นะครับส่วนไฟสูงนะครับกับไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่นะครับ daytime สวยๆ ด้านล่างมีให้ครบหมดเลยสำหรับตัว High นะครับไฟตัดหมอก fog lamp มีมาให้เรียบร้อยนะครับดีไซน์ด้านหน้านะก็จะเป็นตัว กระจะขออภัยกันชนด้านหน้านะครับจะเป็นรังผึ้งนะครับดีไซน์มาเป็นสีดำ piano black สีดำเงาแบบนี้นะครับโลโก้โตโยต้ารอบคันผิวพรรณสวยงามเดิมๆฮะ เหลี่ยมสันตัวรถต่างๆนะเดี๋ยวผมพาไปดูรอบคันก่อน ดูยางดูล้อแม็กกันก่อนแล้วเดี๋ยวพาเข้าภายในดูเลขไมล์ผมบอกได้อย่างเดียวว่าไมล์แท้นะครับคันนี้รับประกันการันตีเรื่องไมล์แท้เพราะว่าผมเช็คศูนย์มาให้เรียบร้อยแล้ว เข้าศูนย์ล่าสุดเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 67 นี่แหละครับเพิ่งเข้าศูนย์มา 4 เดือน ตอนเข้าศูนย์ล่าสุดนะเลขไมล์อยู่ที่ 13,700 กว่าโลนะครับตอนนี้ 14,300 โลเข้าศูนย์มาเพิ่งเข้าศูนย์มา 500 โลเองคุณผู้ชมนะครับเดิมๆสดๆน่าใช้งานมากผ่อนอยู่ 6,700 นะครับแม็กเป็น two-tone ปัดเงาจากโรงงานนะครับรัดมาพร้อมกับยางดันลอปนะ EC 300เป็น EC 300 พัดด้วยนะไม่ใช่ EC 300 ธรรมดานะครับดันลอปมันจะมี EC 300นะฮะแล้วก็จะมี EC 300 plus นะครับเบรกเป็น ABS ทั้งหมดแล้วนะครับมีกระจายแรงเบรกนะ E R B A EBD นะครับ เบรก ABS เรียบร้อยหมดเลยนะครับทั้ง 4 ล้อนะครับแต่ดิสเบรกเนี่ยเป็นคู่หน้าหลังเป็นดรัมเบรกสำหรับยาริสไม่ว่าจะเป็นรุ่นท็อปหรือเป็นตัวรองท็อปนะครับยางนะครับเป็นยางปี 19 นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคุณผู้ชมยางปี 19 ติดรถเนี่ยแต่รถมันใช้งานมา 14,000 โลคุณผู้ชมดูยางนะฮะไม่แท้ไม่แท้เนี่ยถึงแม้ว่าวันหนึ่งถ้าผมไม่มีประวัติศูนย์ให้ดู แต่คุณผู้ชมดูได้จากยางอันดับแรกเลย ยางติดรถมาปี 19 แล้วดูดอกยาง ใช้งานมาน้อยมากคุณผู้ชมนะครับมันบ่งบอกได้เลยนะว่าเลขไมล์เนี่ยของจริงแน่นอนนะครับแล้วไม่ต้องห่วงนะผมเช็คประวัติศูนย์มาเรียบร้อยแล้ว ผมมี paper ให้ดูนะประวัติศูนย์นะครับดูโครงสร้าง เดิมๆแบบนี้ หัวน็อตเม็ดอาร์คตะเข็บเดิมๆ สวยๆเลย body ผิวพรรณรอบคันเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆ คมชัดนะครับซื้อได้คันนี้ใครที่หายาริสไว้ใช้งานอยู่บอกโคตรสดคันเดียว <laughs> บอกได้คำเดียวว่าโคตรสดนะผ่อนอยู่ 6,700 เองคุณผู้ชมฮะกระจกด้านหน้าครับเดิมแท้โตโยต้าเป็น acoustic glass นะครับเป็น acoustic glass ซับเสียงนิรภัย 2 ชั้นนะครับติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วน่าจะเป็น 80 รอบคันนะครับตรงนี้ก็แล้วแต่นะเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งสำหรับใครที่ไม่ชอบฟิล์มมืดนะครับขอแค่สนใจตัวรถก่อนอันดับแรกกระจกมองข้างเป็นแบบปรับและพับไฟฟ้าได้มาเป็นสีดำตัดกับตัวรถที่เป็นสีขาวได้ดีนะครับมือเปิดโครเมียมนะครับแล้วก็มีกันรอยของ Toyota เป็นโครเมียมติดมาด้วยนะแบบนี้ กระจกที่เหลือ เดิมแท้ทุกบาน auto alarm สัญญาณการขโมยมีมาให้ นะครับงดงามคุณผู้ชมคันนี้ผมแนะนำอย่างยิ่งสำหรับใครที่หายาริสตัวท็อปสุดไว้ใช้อยู่นะครับคันนี้ปรับสภาพอยู่นะในเรื่องของเบาะนะครับเบาะเนี่ย จะยังถอดไปสปาอยู่เพราะว่าปัญหาของปีกเบาะนะครับเป็นทุกคันเลย Toyota Yaris นะครับหรือว่า Vios นะครับปีกเบาะเนี่ยต้องทำแทบทุกคันเลยสำหรับฝั่งคนขับเพราะว่าขึ้นลงบ่อยสุดเวลาขึ้นลงมันเบียดปีกเบาะตรงนี้นะครับมันก็จะยบมันจะยวบนิดนึงผมก็ต้องไปเสริมให้ตรงนี้เดี๋ยวจะได้เห็นเดี๋ยวผมวนพาไปดูนะครับจะให้ดูโครงสร้างตัวถังด้วยว่าหัวน็อต <coughs> ขออภัยหัวน็อตต่างๆเนี่ยไม่เป็นสนิมอะไรเลยนะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วผมชอบรีวิวสดๆแบบนี้อยู่แล้วใครที่เป็น FC อยู่แน่นอนว่ารู้ใจผมแน่นอนนะผมรีวิวให้ดูละเอียดแล้วก็ทุกซอกทุกมุมผมแงะมาให้ดูหมดอย่างเช่นต่อไปนี้นี่คุณผู้ชมดูความสดนะครับสีเดิมๆไม่มีรอยอะไรเลยนะครับผิวๆแบบนี้มีแต่แบบรอยเปื้อนฝุ่นเฉยๆนะครับเม็ดอาร์คตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆดูดิดูสีคุณผู้ชมเรียบเนียนเสมอกันนะครับจับไปไม่เป็นเปลือกส้มโคตรสวยจริงๆคุณผู้ชมใครสนใจอยู่นะครับยาริส 1.2 รุ่น High นะฮะตัวท็อปสุดนะครับปี 2019 จด 20 คุณผู้ชมเลขไมล์ 14,000 โลนะครับราคาขายอยู่ที่ 399,000 ถูกไหมกับเลขไมล์ประมาณนี้โอ้โหเก็บยากเดี๋ยวผมมาเก็บแล้วกัน ยัดเรียบร้อย นะครับ 399,000 แล้วฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 6,780 บาท คุณผู้ชมดูสภาพคอนโซลต่างๆสวยสดงดงามและแอร์แบ็กรอบคันเนี่ย7ใบนะครับมีแอร์แบ็กเท่ากับ Camry เลยนะสำหรับตัวยาริสนะครับตั้งแต่ a t i v หรือว่า 5 ประตูเนี่ยมีเท่ากันเลย 7 ใบนี่คือความคุ้มค่าของได้การได้รถเล็กแล้วก็สมรรถนะดีเยี่ยมอย่าง Toyota เนี่ยไปใช้นะครับด้านหลังนะฮะก็ไฟท้ายเป็น LED แบบ Line Guiding นะครับเซ็นเซอร์หลังยังไม่มีติดมาให้นะฮะสำหรับรุ่นนี้นะครับแต่ครีบปลาฉลาม shark fin เนี่ยมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีกล้องมองหลังนะครับกล้องบันทึกด้านหลังเนี่ยมีมาให้ติดมากับรถนะครับนี่กล้องบันทึกด้านหลังเดี๋ยวผมพาไปดูด้านในดีกว่าครีบปลาฉลาม shark fin นะครับตูดเป็ดนะ ducktail มีมาให้เรียบร้อยกระจกหลังเป็นไล่ฝ้าแล้วก็ โตโยต้าเดิมแท้นะครับมีไฟเบรกที่3ให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแวะไปตรงนี้นิดนึง เวลาดูรถเดิมไม่เดิมนะคุณผู้ชมอันนี้หัวเบาะของตัวเบาะคนขับแหละนะครับดูรถเดิมไม่เดิมดูยังไงทุกคลิปผมแจ้งให้ดูเปิดนี่ขึ้นมาเห็นไหมรอยครีบ robot โรงงานนะครับตรงนี้ต้องมีทุกคันรถเดิมๆเป็นแบบนี้เม็ดองเม็ดอาร์คคุณผู้ชมดูนี่ตะเข็บเม็ดอาร์คไล่มาเดิมๆเลย นะครับเดิมๆสวยๆเลยนี่ฟงฝุ่นบ้างนะผมเอามือลูบให้ดูก็ได้ นี่ฝุ่นนะครับแค่นี้เอง แค่นี้เองคุณผู้ชม สวยๆ เดิมๆ หมดเลยนะครับเลขไมล์14,000กับอีกหลักร้อยโลเดี๋ยวพาไปดูอีกทีหนึ่งสตาร์ทเครื่องดูว่าเลขไมล์เท่าไหร่นะครับเนี่ย รถโครงสร้างเดิมๆไมล์14,000นะครับคุณผู้ชมครับ ตัดสินใจอยู่รีบเลยนะครับ หายากมากรถไมล์แท้ไมล์แค่14,000 โลนะแล้วโอ้โหผมไม่รู้จะหาคำพูดไหนมาพูดแล้วกันเอาไว้ว่ากันแบบนี้นะครับถ้าหาอยู่หารถไว้ใช้อยู่อยากได้ยาริสแฮชแบ็ก5ประตูเล็กๆไซส์มินิมินิไปใช้งานรถที่เรียกว่าประหยัดน้ำมันนะครับ เบาะหลังพับได้นะครับเก็บสัมภาระได้เยอะกว่าตัว a t i v ด้วยซ้ำนะครับสำหรับตัว5ประตูสำหรับใครที่นั่งคู่หน้าอย่างเดียวไม่ค่อยมีใครนั่งหลังนะพับเบาะเก็บของได้เลยเดี๋ยวผมพับให้ดูด้านหน้าอีกทีนึงนะครับ อ่ะเดี๋ยวพามาดูโครงสร้างด้านหลังกันก่อนนะครับหัวน็อตด้านหลังนะครับเดิมๆนะครับน็อตด้านหลังเดิมๆตะเข็บเม็ดอาร์คซีลนะครับเอาเล็บจิกให้ดูเห็นไหมเป็นรอยเล็บเลยนะครับเนี่ยเม็ดอาร์คเดิมๆหมดเลยนะครับด้านท้าย อ่ะ สวยมากคุณผู้ชมแนะนำอย่างยิ่งนะครับ330,000อ๋อขออภัย399,000นะครับฟรีดาวน์ผ่อน 6,700 ซื้อได้นะครับซื้อได้ฟรีดาวน์ได้ไหมฟรีดาวน์ได้นะครับอยากใช้เงินดาวน์ได้ไหมใช้ได้นะครับแจ้งได้เลยว่าอยากใช้เงินดาวน์เท่าไหร่ นะครับก็ว่ากันไปนะครับด้านหลังนะครับเดิมๆเปิดขึ้นมาสีทางมะพร้าวสีขาวแบบนี้แผ่น damp อยู่ครบถ้วน นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่สวยงามแล้วก็เป็นไฮไลท์ที่สุดสำหรับยาริสแฮชแบ็กตอนนี้เลยนะครับตัดปัญหาเรื่องรถปี 19 ปี 20 ไปได้เลยนะครับเพราะว่าเลขไมล์แค่ 14,000 โลคุณผู้ชมได้สภาพน้องๆป้ายแดงไปใช้โคตรคุ้มนะครับด้านหลังประมาณนี้นะครับไฟท้ายก็เดิมๆนะครับ รถตรวจสภาพให้274จุดคุณผู้ชมและคันนี้ไมล์ 14,000 โล เช็คประวัติศูนย์ให้เรียบร้อยแล้วแท้แน่นอนนะครับการันตีได้เลยคันนี้หายห่วงนะครับผมมี paper ให้ดูนะจริงๆผมปริ้นไว้แล้วแหละผมลืมหยิบออกมานะครับผมก็เลยมารีวิวให้ดูก่อนนะครับใครสนใจเนี่ยทักมา add ไลน์มาเดี๋ยวผมส่งให้ดูนะครับสำหรับ รายละเอียดของ ตัวรถคันนี้นะครับเวลาเช็คศูนย์ออกมาแล้วนะครับไม่มีประวัติเคลมเลยคุณผู้ชมนะครับใสๆเนี่ยเดิมๆรอยคีบระบบโรงงานเม็ดอาร์คเดิมๆแบบนี้ นะครับงดงามนะครับซื้อได้นะครับในราคา 399,000 และฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 6,700 กว่าบาทเท่านั้นนะสวยสดงดงามแบบนี้ผิวพรรณรอบคันอ่ะแพนกล้องออกมาให้ดูผิวพรรณรอบคันสวยๆเนียนกริบสีขาวนะครับงดงามมากๆสำหรับคันนี้ใครได้ไปก็ถือว่าโชคดีเพราะว่าไมล์แท้ ด้วยนะครับกุญแจเป็น keyless นะฮะปุ่ม push start เรียบร้อย นะครับ keyless แล้วก็มีปุ่ม push start ให้นะครับเดี๋ยวพาไปดูโครงสร้างหลักก่อนอ่ะนี่หัวน็อตนะครับเดิมๆครับ ไม่มีสนิมอะไรเลยนะครับแพนกล้องให้ดู นะเดิมๆหมดเลยนี่ตัวนี้ นะครับเดิมๆไม่มีสนิม นะครับหมดห่วงได้นะฮะในเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะครับไมล์ 14,000 หลายคนเนี่ยตั้งข้อสงสัยแน่นอนเฮ้ยไมล์แท้หรือเปล่าไม่ต้องห่วงนะครับผมมีหลักฐานให้ดูทุกอย่างนะครับรถของบริษัทเพชรยนต์แล้วผมบิวเพชรยนต์ขายนะครับ <coughs> ผมเนี่ยเช็ครถมาให้เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมนะก่อนมาจะรีวิวคันไหนเนี่ยผมต้องเช็คให้ละเอียดก่อนอยู่แล้วนะครับไม่งั้นมันก็เสียชื่อเสียงผมด้วยแล้วก็เสียชื่อเสียงบริษัทด้วยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเครื่องให้ดูเลยเลขไมล์นะครับเหยียบเบรกกดปุ่ม โอเคนะครับดูเลขไมล์กันนิดนึง นี่นะครับจอนะฮะด้านขวาก็เป็นดิจิตอลด้วยนะครับ 14,362 กิโลเมตรคุณผู้ชมไฮไลท์ไหมผมบอกแล้วว่าโคตรไฮไลท์คันนี้นะครับเข้าประวัติศูนย์เรียบร้อยนะครับเช็คศูนย์มาให้เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเบาเสียงเพลงก่อนนิดนึง ให้ดูจอ touch screen นะครับฟังเครื่องเสียงกันหน่อย โอเคไหมคุณผู้ชมแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับแอร์ออโต้ติดอัตโนมัติมาแบบนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดก่อนเสียงลมมันจะดังโอเคนะครับจอ touch screen นะครับมีกล้องถอยให้ในตัวนะฮะ Smart Device Link ใช้ได้นะครับ Apple CarPlay ใช้ได้นะครับมีกล้องถอยให้เดี๋ยวขออนุญาตเหยียบเบรกให้ดูกล้องถอย นะครับรถเดิมๆเลยไมล์ 14,000 โลนะซื้อได้นะครับสเปคเบาะตามนี้นะครับเป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตเดินด้าย stitching สีแดงแบบนี้สวยๆนะครับแต่เบาะคนขับผมสปาให้อยู่นะครับมันต้องสปาแทบทุกคันเลยคุณผู้ชมเบาะคนขับนะดูโครงสร้างต่อ นะครับฝั่งคนขับนะฮะโขนน็อตเม็ดอาร์คเดิมๆไล่เรียงไปสวยๆแบบนี้ นะครับใครที่หาอยู่นะคุณผู้ชมแนะนำอย่างยิ่งอย่าพลาดนะครับถ้าดูคลิปนี้อยู่นะครับผมเชื่อว่าเป็นคลิปแรกๆแน่นอนที่บริษัทเพชรยนต์ได้ถ่ายให้คุณผู้ชมออกสู่โลกโซเชียลนะครับเพราะฉะนั้นซื้อยาริสซื้อวีออสซื้อกับผมเท่านั้นบิวเพชรยนต์นะครับโทรมาเลยฮะ 0855366287 นะครับบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์ก็เข้ามาสอบถามดูนี่นะครับโขนน็อตเดิมๆนะครับสติกเกอร์ลมยางเดิมๆประมาณนี้สำหรับภายในนะครับสเปคออปชั่นฟังก์ชันไม่มีอะไรเยอะมากมายนะครับก็พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับด้านขวาเปลี่ยนทิปปรับทิปปรับหน้าจอนะครับด้านซ้ายรับสายวางสายนะฮะเพิ่มเสียงลดเสียงพวงมาลัยนะครับได้หมดเลยเกียร์ออโต้ CVT แบบ7 speed นะครับก็ โอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูต่อกันในเรื่องของโครงสร้างด้านหน้าตัวรถกันนะคุณผู้ชม 399,000 นะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 6,780 บาทโคตรถูกนะฮะแล้วได้รถใหม่ 14,000 ไปใช้นะคุ้มมากใครที่หายาริสอยู่แนะนำนะครับแนะนำอย่าพลาดเด็ดขาดนะครับสนใจรีบโทรมาตามเบอร์ที่ผมโชว์ไว้หน้าคลิปนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อในเรื่องของโครงสร้างด้านหน้าตัวรถกันครับเชิญรับชมครับ โอเคครับคุณผู้ชมมาดูกันต่อครับในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับสำหรับเครื่องยนต์นะครับเป็น Dual VVT-iE นะครับเป็นเครื่องยนต์4สูบแถวเรียงนะฮะ DOHC นะฮะคันนี้เป็น 92 แรงม้าเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นปี 19.20 ตัวท็อปสุดนะครับก็ได้เป็นตัว 92 แรงม้าแล้วถ้าต่ำกว่าปี 19 ลงไปนะถ้าเป็นปี 19 แท้ๆเนี่ยที่มันไม่ใช่จด 20 เนี่ยโฉมเนี้ยเขาเรียกว่าโฉมปี 20 นะครับถ้ายังเป็นโฉมปี 19 อยู่เนี่ยเครื่องยนต์มันจะเป็น80 86 แรงม้านะอันนี้ก็ปรับเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วเป็นเครื่องยนต์ตัวปัจจุบันแล้วสำหรับตัวแฮชแบ็กนะเป็น 92 แรงม้านะครับคุณผู้ชมก็ถือว่าเดิมๆเลยไมล์ 14,000 สภาพดูห้องเครื่องหัวน็อตกริ้งมากนะครับ mark สีโรงงานนะครับเนี่ยเบี่ยงให้ดูตามคอทงคอท่อนะ mark สีโรงงานอยู่ครบถ้วนอุปกรณ์ต่างๆคุณผู้ชมดูดิ นะครับใหม่กริ้งเลยนะครับใครได้ไปนี่เหมือนได้แบบเหมือนได้ป้ายแดงของพูดตรงๆไมล์ 14,000 อ่ะนะครับแล้วราคา save กว่าป้ายแดงเกือบครึ่งนะฮะ ดาบบอกได้อย่างเดียวว่าคุ้มมากนะครับตรงนี้ก็ไว้พิจารณานะครับเบ้าโช้คครับเดิมๆตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับนี่มอกเดิมนะฮะแก้มเดิมๆไล่ไปเลยคานเดิมนะครับไล่มาส่วนโค้งส่วนเว้า นะฮะไม่มีตำหนิติเตียนอะไรเลยนะครับไฟหน้าเดิมแท้ไทยโคอิโตะไล่มาฝั่งนี้บ้าง นี่แพนมานะครับไฟหน้าไทยโคอิโตะนะครับคานหน้าโค้งเว้าปกติเลยนะครับไล่มาที่หัวน็อต นี่นะครับเดิมๆไม่เคยขยับ นะครับเบ้าโช้คเดิมๆครับตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆนะไม่เคยโดนแกะโดนแงะนะครับหัวน็อตตัวใน นะครับเดิมๆครับหัวน็อตฝากระโปรงครับ กลิปครับคุณผู้ชมฮะซีลนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คซีลเล็บจิกเข้า เดี๋ยวผมจิกข้างบนให้ดูสติกเกอร์เหรียญบาทครับรอยซีลขออนุญาตหาแสงก่อน เห็นไหมฮะเป็นรอยเล็บนุ่มๆเลย นะครับสติกเกอร์น้ำยาปรับอากาศนะครับแผงกันความร้อนนะฮะตาปั๊มโตโยต้าฝั่งนี้ครับ นี่ครับ ตาปั๊มโตโยต้านะครับหัวน็อต เดิมๆครับ คุณผู้ชมฮะถือว่าสวยมากนะครับน็อตฝากระโปรงเนี่ยคุณผู้ชมผมว่ามันมีขยับนะน็อตฝากระโปรงแต่เป็นเรื่องปกตินะครับเวลาเก็บในส่วนของ เคลมประกันน่ะคุณผู้ชมเวลาลูกค้ามีประกันชั้นหนึ่งเนี่ย พวกกันชนด้านหน้าฝากระโปรงเงี้ย พอจะหมดอายุปุ๊บเขาก็เคลมสีกันนึกออกไหมฮะเป็นเรื่องปกติของคนเล่นรถมือหนึ่งอยู่แล้วนะครับใครมีประกันชั้นหนึ่งเนี่ยสะเก็ดหงสะเก็ดหินเขาก็ไปเคลมกันเพราะมันเคลมฟรีนะครับมันก็จะมีการเก็บงานในเรื่องของ ผิวพรรณนะครับเพื่อความสวยงามปกติทั่วไปแต่คันนี้ผมเอาเข้ามาเนี่ยไม่ได้เก็บอะไรเลยนะครับมันมาแบบนี้เลยสวยๆเลยนะครับที่เหลือก็เดิมๆนะครับเดิมๆหมดเลยแก้มเกิ้มสีเดิมๆไม่มีหัวน็อตขยับนะครับแต่หัวน็อตฝากระโปรงเนี่ยผมบอกได้ผ่านในคลิปเลยนะครับไม่ต้องมีปิดบังกันนะครับหัวน็อตฝากระโปรงน่าจะมีขยับมานิดนึงนะผมเห็นรอยขยับอยู่นะครับแต่ถามว่าขยับเพราะอะไรนะครับเรามาดูกันโฟกัสใกล้ๆอีกทีนึง เนี่ยมันมีร่องรอยขยับอยู่เนี่ยดำๆเนี่ยนะครับดำๆเนี่ยรอยขยับนะครับรอยขยับนะฮะถามว่าขยับเพราะอะไรแต้มสีการเก็บสีฝากระโปรงต้องถอดฝากระโปรงไปพ่นสีนะครับไม่งั้นมันจะเป็นคลื่นแค่นั้นเองนะครับมันไม่ได้มีการชงการชนอะไรมานะตรงนี้ก็ต้องเข้าใจตรงกันก่อนนะครับเพราะว่าผมจิกทรงจิกซีลให้ดูแล้วก็ฝากระโปรงก็มีตาปั๊มโตโยต้าอยู่แล้วนะครับไม่มีใครกล้าก๊อปไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าโตโยต้าฟ้องแรงมากเรียกว่าฟ้องกันล้มละลายเลยนะครับใครไปก๊อปของเขานะฮะโอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Toyota Yaris Hatchback 5 ประตูนะครับ 1.2 รุ่น High นะครับปี 2019 จด 20 นะครับ ไมล์แค่ 14,000 โลนะครับกับราคาที่ขายเพียง 399,000 บาท ฟรีดาวน์อยู่แค่ 6,780 นะครับใครที่สนใจนะครับพี่ๆท่านไหนที่สนใจรีบติดต่อรีบโทรหาผมได้เลยนะครับบิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายนะครับเบอร์โทร 085-536-6287 นะครับบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์เข้ามาสอบถามดูรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์นะครับยินดีเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ